ไม่หยังเกาะ เขาเริ่มถ่ายคลิปตัวทางใน
อ๋อเขาเริ่มแล้วปะ
แมน
เริ่มเปิดเข้าคลิปแล้วปะ
ถ่ายเลย3-4คลิปแล้ว
ปะโถ
อุ๋งอิ๋งก็อยู่ในหั่นล่ะ
ปัญหาส่วนตัวก่อน
ไปใส่ โอ้ยที่มีปัญหาหลายเนาะ แม่นฝนมาแล้ว เคสวัสดีครับ ไปตากแอร์กันฮ้อน
ต่อไปนี้จะไม่ยากแล้วนะ
ถ่ายรูปกับดารา
ถ่ายรูปกับอีกแล้วบ่
แอมอยากได้เสียตัวนี้แม่หนู
เสื้อม้านี่น่ะ
เออ เอามาอาจจะละ โอเค
เอาเขาเป็น
เราใส่กับเสื้อลงหัวที่สามคนแล้ว
ดาราสาว ข้างนอกมืดมากครับ
ต้องสะสมวันหยุดไว้เยอะๆช่วงนี้กอบโกยเอาความสุขของวันหยุด เพราะว่าเปิดวงแล้ว
เดี๋ยวปีหน้าจะไปเที่ยวยุโรปจะไม่ไปฮ่องกงแล้ว
ไปด้วยเลยค่ะ
เขาจะอัปเกรดเขาจะไปเที่ยวฝั่งยุโรป
อัปเกรด
ไปน้ำแน่จะเป็นหวัดเสียว
โว้ย เออโชคคือรัวสิไปนวดวะ เขาสิไปนวดอีหลีได้โชค แม่อยู่บ้านร้านแม่เป็นร้านนวด
เลี้ยง
ขอบคุณครับเตงขอให้ถูกหวยนะจะได้
ก็ คนถือเลขอะไรแม่นี่
จะได้
ซ่อมไว้
จะได้เลี้ยงอีกนะ
ซ่อมไว้
พี่แววมันสื่อหลายมันถือมันสิถือหลายอยู่ดอก
ไม่หนูไม่ได้ซื้อเยอะ
ถ้าพี่ซื้อถูกก็ถูก20
หนูซื้อ300
ว่ามันพิษสุนัขบ้าไปเลยบ่สูงเออคือปวดหัวแล้วคือสิไข่มันขึ้นหัว
เดี๋ยวข้อยก็กินยา2 เม็ดผลลัดไว้ ไปฮ่องกงก็ไปรับงานกินเบียร์ ยี่หลี กินคักกินเนี่ย เบียร์ก็ถือกว่าน้ำคือว่าล่ะ
คือเป็น
กินหลายๆเขายังไม่ได้กินข้าวเช้าเลยแต่
เขาเซเว่นฮ่องกงกับเซเว่นไทยคนละราคาเลยนะ เบียร์นะ จนได้อาบเอา มันถือก เศษเงินเนาะซื้อเบียร์อยู่หันเนาะ เออปองละ4 เหรียญ5 เหรียญ
สมัยรู้แล้ว
คูณ4ไปตีละ ตอนนี้เรทเงินตกมากเลย
แม่นมันพิษสุนัขบ้ามันต้องย้ำ
มันแม่นความจริงบ่
เอา
ความจริงเป็นสิ่งบ่ตาย
กล้องลงแล้วมิดซีรีสุคนเลย มีช่องเดียวถ่าย ถ่ายก่อนสสิอาบแล้ว น้องไม่กับว่าเขามาหาน้องเก่าอยู่พี่แน่นอนสู่กันอยู่นั่งจุ่มกันอยู่หั่น กมาปฏิสัมพันธ์ได้แม่แลนเขากล้องเขาหยังได้แม่ เออ
เอาบ่เห็นบอลในเปเต็ม
ไม่ใช่พี่คนเก่าเขาไม่กัดหรอกลูก
เขาฉีดยากัน
เขาสิพิจสิรอเซิงอย่างเดียว
โอ้ย
หมายถึง
อันไหนความคิดจะพอ
หมายถึงน้องผู้ชายได้ว่าน้องผู้หญิง ฮะ โอ๊ย
ที่หน้าเมษา
นั่นเด่นรอเอาชุนั่นรอเอาอยู่ซุ้มข้างๆนั่นนะสามคนนั่น
ที่เคยเป็นต้นดอกกันเอาผมลำมา
เออ
เดี๋ยวหนูมีอาจารย์อยู่แต่ว่าเราน่ะต้อง list เพลงมาก่อน
ใช่ไหมเป็นแฟลชไดรฟ์นะ
พี่น้องเขา
แฟลชไดรฟ์ก็เอาไอ
นี่ล่ะมาใหม่ๆเขาก็จะระเบียบเรียบร้อยจังซี่ล่ะแต่ว่าผ่านไปอีกประมาณสอบใช้กันจัก2-3มื้อมื้อหนึ่งสองมื้อเท่านั้นล่ะ เออ กะสิเจียวจ้าวกะสิม่วนกรุบแล้วนี่บ่ทันได้ลึงว่าเป็นหยัง ตอนนี้ยังไม่ลึตะกี้ลบไทยมากเองสิล่ะเงียบนั่งมุมไผมุมมัน
ใครอ่ะ
ลบไทยไง
ผมเหรอ
อ้าวมึงซื้อหยังสั่น
ชื่อลบเฉย
เออ
ผมก็บ่ได้ผมก็เป็นคนเงียบ
ไปไหนองค์อิง
ทุกวันนี้
โอ๊ย แทบช็อกทำไมองค์อิงพูดแบบนี้ล่ะ
ก็แต่ก่อน
อะไร
แต่ก่อนลบเป็นลบมาแรกๆลบก็เงียบตอนนี้ลบก็เงียบลบไม่ได้แบบว่าลุกลิกลุกลิกเด็
มึงเงียบมึงบอกออกแต่ละคำนี่มึงกูช็อก ว่าซื้อ
ไม่เคย
เออ
แต่รัก
ก็ร้องเพลงกับเงียบอยู่
บ่เงียบ
เพลงนี้สิเป็นหยังเป็นกระรอก
โอ้
มึงน่าจะเป็นหมาวอมากกว่าว่าเป็นกระรอก
ปีนี้อยากจะเป็นต้นไม้
เอ็นดู
ฮะ
เอ็นดูพี่สุ
ต่อไปนี้ลง
พี่สุบอกว่า
ปีนี้จะขอเป็นต้นไม้ได้ไหมแม่
อะไร
เอ็นดู
ว่าแม่บอกว่า
ขอเพียงเห็นหน้า
บ่เมียนรุ่นโต๊ะสายตาประวร
ลูกโตสายตา
ได้ออกจากอันตีซี่เลยแม่
สายตาเจ้าของ
เนาะ
ได้จอบซองน้องทำเมื่อ ตาปากให้บอกกล้าเอ่ยพี่กำเมินอะไรน้องคนไปแก่ไปแก่
พี่เปา
ไม่พี่จะ
พี่เปาเป็นเต้ยไง
ไม่พี่จะเต้ยเพลงนี้
เออเพลงไหน
กระเทยประท้วง
ไม่หลอกยังไงหรอกให้ประท้วง
มันหลอกอะไรวะ
ฉัน
แฟนใจภูมิใจเราจะเป็นกระเทยไปสิเว่าย่อเย้ยกระสร้างกระเทยกระสร้างเอ้ยปากคน รัดสอย่าง สวยแบบอดทน บอกเคยสนคำคนนินทากูส่งเลยเพลง
เออ มันต้องมีสองเพลงไงพี่เปา
กระสร้างดอกค่ะฉันบ่สนใจ
มันต้องมีสองเพลงไงพี่เปาต้องหาอีกเพลงหนึ่งไว้
เพลงหนึ่งเหรอ
ใช่
กระเทยประท้วงแล้วกับกระเทยยังอีก
กระเทยกระเทยหนา
เอาแต่กระเทยหนาฮานโอ้ยเซเมนไม่หลายกระเทย จ้าลอยเฮนรี่แล้วร้องเพลงหยังก่อนนะ กระเทยหยังก่อน
เป็นกระเทย
บ่แม่น อันนี้เพลงปอยฝ้าย เพลงพญาจ้าลอยแหม กระเทยหยัง คิดบ่ออกเนาะ แม่ใหญ่บิกกี้บ่ พี่แกอยู่ปีกาย
แต่ถ้าเป็นเรื่องอื่นที่แต่งขึ้นมาใหม่ มันก็สิกลายเป็นแบบว่าเขาเจ้าก็สิติดตามแหน่จักหน่อย มันสิเข้าใจ เพราะว่ามันเป็นเรื่องใหม่เนาะ เรื่องใหม่ก็เป็น
แต่ว่าผาแดงนางไอ่คือเขาลืมภาพเดิมๆ ของเราไปแล้วไง ก็ต้องกลับมาทำใหม่ว่าถูกแล้ว มันหลายปีแล้วแม่ แม่ปีมาไปฮื้อปีนั้น แม่น แม่น ปีนั้นข่อยเป็นพญานาค ซอข่อยสิได้ออก
เอ็นดูจัง
เดิก เออ เดิกบักคัก ฉาก 8 พุ้นน่ะ
เหมือนแก้วน่ารักเมื่อกี้
เออ พี่เปาได้ออกฉาก 8 แต่ต้องออกมาก่อน
ก็สิได้แปลงกาย
แต่กระรอกดอนสิออกเกือบสิแจ้ง บางมื้ออีแต้มก็บ่ได้เล่นจบ แม่น กระรอกดอน
เอ็นดูเป็นพญานาคเลยเหรอ แต่งพญานาคเลยเหรอ
ใส่ชุดเพชรแล้วก็ใส่หัวพญานาค
แม่น นึกว่าจะแต่งเป็นงูเลย เดี๋ยวก็สิมีความสามารถเลย
เอาจังซั่นล่ะ เฮาเป็นพญา เฮาก็เฮ็ดให้เพิ่นฮู้ว่าเฮาเป็นพญานาคเนาะ ใส่หัวพญานาค ซุมื้อยังเหลือบ่บุ กล้องวงจรปิดเด้อ ห้ามเว้าพื้นกันเด้อ นี่ถ่ายอยู่ อ๋อ 8 นาทีแล้วตัวนี้ เอาคือฮอดเร็วแท้ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้พี่น้อง เราไปลงก่อน
บอกผู้เดียว ปั่นผู้เดียว หมุนผู้เดียวนี่
เออ
เป็นอะไรที่แต่แน่
เออ ได้อีก 10 เพราะว่าเพิ่นทันได้แล้วอยู่ โอเคพี่น้อง คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับ เดี๋ยวเว้าพื้นคนอีกก่อนเด้อ